ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 10 เดือนพฤศจิกายน 2567 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้กระตุกไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างวูฟแฮมตันเจอกับเซาท์แฮมตันนะครับผมได้ตรงให้ต่อวูฟไปในราคาครึ่งเม็ดนะครับในได้ย้ำเพิ่มไปอีก1ราคานะครับได้ต่อราคาปอไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มและบวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมวูฟเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์2-0 ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลเต็งตัวอื่นอีกหลายตัวที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับสรุปเลยนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งไปทั้งหมด5ตัวนะครับกินเต็มหรือบวกมาทั้งหมด5ตัวเลยนะครับไม่ผิดแม้แต่ตัวเดียวนะครับต้องดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาเยอะเลยนะครับในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างเชลซีเจออาร์เซนอลนะครับเชลซีอันดับที่5ของลีกนะครับส่วนอาร์เซนอลอยู่อันดับที่6ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 5:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ได้เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าอาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์5-0 นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างเชลซี3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดเสมอ1นัดและแพ้ไป1นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะ FC โนอาในบอลถ้วยไปด้วยสกอร์8-0 นะครับฟอร์มรองก็ดูพอใช้ได้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอล3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับในนัดล่าสุดบุกไปแพ้อินเตอร์มิลานในบอลถ้วยมาด้วยสกอร์1-0นะครับฟอร์มรวมดูแย่เลยนะครับมาดูการคาดการณ์11ผู้เล่นตัวจริงของทั้ง2ทีมกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างเชลซีจะไม่บบ 4-5-1 นะครับประตูจะเป็นซันเชสนะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีเวดดี้โฟฟาน่าจับคู่กับรีไวโควิลนะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นมาโลกุโต้กับริชเจมนะครับส่วนกลางก็จะมีมอยเซสไกเซโดเล่นเกมรับคู่กับโรเมโรลาเวียนะครับตัวรุก3ตัวก็จะเป็นเอนโซเฟร์นันเดสโดนี่มานูเอเก้และก็เปโรเนโตนะครับในหน้าเป้าก็จะเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลจะไม่บ 4-4-2 นะครับประตูจะเป็นดาวิดรายานะครับกองหลัง4ตัวก็จะมีกาเบรียลจับคู่ซาลิบานะครับแบ็กซ้ายขวาก็จะเป็นทิมเบอร์กับเบนไว้นะครับส่วนกลาง4ตัวก็จะมีโทมัสปาเตมาติโนเดกาดกาเบรียลมาเตเรลี่และก็บูกาโยซาก้านะครับในข้างหน้า2ตัวก็จะเป็นเลนโดตอซากับกาเบรียลเชซุสนะครับสำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นอาร์เซนอลเปิดราคามาต่อปอนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมบอกเจ้ามาตังเจ้าบ้านอย่างเชลซีมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้เชลซีดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูแล้วไม่น่าจะถึงกันไปคาบ้านนะครับลุ้นแค่ว่าจะเก็บได้เพียง1แต้มหรือ3แต้มเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้รองเชลซีไปในราคาปอนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้รองเชลซีไปในราคาปอนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับ ก่อนจะจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ